นี่คือบริเวณสายใต้ใหม่ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถเมล์สาย 515 กัน เราจะนั่งสาย 515 ไป ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการกันนะครับ เราจะไปดูกันว่าสาย 515 ผ่านที่ไหนบ้าง สาย 515 นี้จะ ต้นทางจะอยู่ที่สายใต้ใหม่ แล้วไปสิ้นสุดที่ อู่ ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ ตามไปดูกันครับว่ามันผ่านที่ไหนบ้าง สายใต้ใหม่นี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมรถโดยสารที่ว่าไปยังภาคใต้ ตั้งแต่นครปฐมราชบุรีลงไป สามารถมาขึ้นรถตู้ รถทัวร์ได้ที่นี่ รถเมล์ก็สามารถขึ้นได้ เดี๋ยวเราจะไปนั่งสาย 511 กัน สายใต้ใหม่ สมุทรปราการ ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ นี่คือรถในตำนาน บางลี่สุพรรณบุรี นี่ท่ารถเมล์สายใต้ใหม่ ที่รถจอดอยู่มาก แต่เราไปนั่ง 511 กัน ขึ้นรถเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวไปรอบนรถ
บอกให้อายอย่าหนีไปไสให้เก็บโตให้ใจอยู่บ้าน เรื่องชีวิตหน้าที่การงานพังก่อนค่อยเริ่มต้นใหม่ อดทนได้บ่เฮ็ดเพื่อน้องได้ไหมสิบ่เปิดรับใครเข้ามา เบิดคำสิเว้าเจ้าผิดสัญญาปล่อยให้หมามากัดอายคา เฮือน กากโตครึ่งปีแพ้ VIP เจ้ามอบให้เขา
ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วจะได้ ยืนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนั่งอยู่ด้านหน้า ถ้ามีคนเยอะคนแก่หรือเด็กขึ้นมาเราก็ต้องได้ยืน บิ๊กซีเซ็นทรัลเวิลด์คนลงเยอะมาก
กักโตครึ่งปีแพ้ VIP เจ้ามอบให้เขา ที่ผ่านมาดีแต่คำเว้า สุดท้ายเห็นบ่ได้จักอย่างอีกนานแค่ไหนอ้ายสิหลุดพ้นจากคนอย่างเจ้าขี้ตัวต่อแลแท้ทุกแรงเศร้า เสื้อยังบ่ได้ เลย
ตลาดพระโขนงนะครับ ตลาดพระโขนง
นี่ก็นั่งรถมา จะ2 ชั่วโมงแล้วครับยังไม่ถึง ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเลย
ตลาดบางจากนะครับบางจาก
ตอนนี้ก็ถึงรถไฟฟ้าแยกอุดมสุข มาถึงแยกบางนาแล้ว ครับแยกบางนา
อีกนานแค่ไหนอ้ายสิหลุดพ้นจากคนอย่างเจ้า
ไบเทคบางนา ตลาดสำโรง
ตลาดปากน้ำวัดพิชัยท่าเรือข้ามฟากนะครับ ตลาดปากน้ำ
เดี๋ยวลองไปลงฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ พี่หน้าฟาร์มอีกไกลไหมครับ
อีกไม่ไกลหรอกครับ
ครับผม ถนนทรายลวด คนหมดแล้วครับ มีอยู่คนเดียว
หนูเห็นตั้งนานแล้ว
เราเหรอ
เออเห็นตั้งนานแล้ว พอแก่แก่
แกยังไม่เกษียณจริงอ่ะ
ผู้หญิงทำงานที่ไหนผมก็ไม่รู้นะพี่
อ่า
เออ
รู้สึกว่าเป็นเจ๊แกน่าจะเกษียณแล้วนะพูดถึงแกอายุมากแล้วนะ เห็นหน้าฟาร์มนะครับ ตรงนี้หน้าฟาร์มก็ครับ
ขอบคุณครับ ถึงแล้วครับฟาร์มจระเข้ หน้าฟาร์ม แต่ไม่รู้ฟาร์มไปทางไหน นี่ก็เป็นการนั่งรถสาย511มาสุดสายเลยครับ ป้ายต่อไปก็คือเข้าอู่แล้ว ที่นี่คือสมุทรปราการ จากสายใต้ใหม่มาสมุทรปราการ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขากลับก็นั่งรถไฟฟ้ากลับ